สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ เรามาพบกันสามตัวบนตรงนะคะท่านผู้ชม อันนี้จะ จับคู่ได้อยู่สิบสองคู่นะคะ จะเป็นสูตรแปดเก้าค่ะท่านผู้ชม เรามาดูกันค่ะ ตอนเช้าพอดีเขาเขาทำอะไรนะ ก่อสร้างนะคะ เสียงดังมาก พี่ช้างก็เลยไม่ได้ถ่ายนะ เรามาดูกันเลยค่ะ มาขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนึงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม คำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ มาดูการคำนวณกันเลยนะคะ เอารางวัลที่หนึ่งนะ ตั้งแต่งวดนี้เสร็จแล้วก็เอาเลขหน้า เลขท้าย ข้อหนึ่งค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหลักแสนค่ะ เลขหน้าข้อหนึ่งค่ะ เลขท้ายข้อหนึ่งนะคะ อันนี้จะอันนี้ก็จะเป็นหลักแสน แล้วก็นี้จะเป็นสองตัวล่างนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ชุดสามตัวบนตรงของเรามีอยู่ประมาณ สองสาม ชุดเนาะ เดี๋ยวท่านผู้ชมคอยติดตามไว้นะคะ แล้วก็วิ่งบนเด่นบนเหลียวช้างค่อยมาทยอยลงให้นะคะ อ่ะผลก็ตกอีกละ เวลาเสียงผลเสียงลมมา เสียงแรงก็แบบถ่ายไม่ได้อีก เดี๋ยวนะช้างดูการคำนวณแป๊บนะคะ หลักหน่วยบนนะคะ เสร็จแล้วก็ เลขแปดค่ะ เลขสาม แล้วก็เลขสามตัวนี้บวกกันสามครั้งค่ะท่านผู้ชม หกบวกแปดก็เป็นสิบสี่ค่ะ บวกสามก็เป็นสิบเจ็ดนะคะ เอาเจ็ดมาบวกเก้านะคะ เลขสามบวกกันสามครั้งก็เป็นเลขเก้านะคะเจ็ดบวกเก้าก็เป็นเลขหกค่ะ อ่าหลักร้อยบนของเราเลขหกนะคะ หกเพิ่มห้าแต้มก็เป็นเลขหนึ่งอย่างนี้นะคะ มาหลักสิบค่ะ เลขแปดบวก บวกเลขแปดบวกเก้าค่ะ ก็เป็นสิบเจ็ดค่ะ เอาเจ็ดมาบวกสี่ค่ะ ก็เป็นลงท้ายเลขหนึ่งค่ะ เอาหนึ่งมาบวกสามก็เป็นลงท้ายเลขสี่นะคะ อ่าเลขสี่นะคะท่านผู้ชม อ่าเสียงฝนตกแรงมากเลยนะ ตอนนี้ อ่าสี่เก้าแบบนี้ค่ะ ดูหลักหน่วยกัน ช้างก็มองไม่ค่อยเห็นแล้วนะ เลขเก้า เลขเก้าบวกหนึ่งค่ะ ก็เป็นลงท้ายเลขศูนย์ค่ะ ศูนย์ ศูนย์เดี๋ยวนะ รอแป๊บนะคะท่านผู้ชม ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวพี่ช้างจับคู่ก่อนนะ หกสี่หกสี่ศูนย์ แล้วก็จะเป็น หกสี่หนึ่งนะคะ หกสี่ห้า แล้วก็จะเป็น เอา หกเก้านะคะหกเก้าศูนย์ หกเก้าหนึ่ง หกเก้าห้านะคะ โอ้พอเขียนไหมนะ อาพี่ช้างจะเขียนมาทางนี้เลยนะ โอ้มืดเนาะ อ่าเลขหนึ่ง หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งสี่ห้า หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าห้า อืม ตัวที่เข้านะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน เข้าที่ตัวนี้ค่ะท่านผู้ชม นี่สูตรใหม่นะคะ หากว่าท่านใดชอบก็เอานะคะไม่ชอบก็ ชอบสูตรไหนก็เอาแค่สูตรนั้นก็พอนะคะ เป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวเรามาดูอีกงวดนึงค่ะ อ่าเลขศูนย์ค่ะ เลขศูนย์เลขหนึ่งบวกกันก็ยังเป็นหนึ่งนะคะบวกสามเป็นสี่ค่ะเอาตัวนี้เลขเจ็ดนี้มาบวกกันสามครั้งนะคะก็เป็นลงท้ายเลขหนึ่งค่ะ หนึ่งบวกสี่ก็เป็น เลขห้านะคะท่านผู้ชม ห้าศูนย์อย่างนี้ค่ะแล้วหลักสิบกันค่ะ เลขสองบวก บวกศูนย์นะคะก็เป็นเลขสองอยู่ค่ะ เลขห้าค่ะก็เป็นเลขเจ็ดนะคะ เอาเจ็ดมาบวกเจ็ดค่ะก็เป็นสิบสี่ค่ะ สี่เก้าอย่างนี้ค่ะ อ่ะหลักหน่วยโอ้มันมืดหรือเปล่าเนี่ย หลักหน่วยเลขสองบวกหกค่ะก็เป็นเลขแปดนะคะ เลขแปดเอาแปดมาวางก่อน แปดเก้า แปดเก้าสามอย่างนี้ค่ะ เรามาจับคู่กัน ห้าสี่แปด ห้าสี่เก้า ห้าสี่สาม ห้าสี่สาม ห้าเก้านะคะ ห้าเก้าแปด มาตรงนี้เลยเนี่ย ห้าเก้าแปดแล้วก็ห้าเก้า ห้าเก้าสามค่ะ มาอีกตัวหนึ่ง จะเป็นศูนย์เดี๋ยวนะพี่ช้างดูดีๆแป๊บ จับแบบนี้เสร็จแล้วนะพี่ช้างก็ลืมไปเมื่อกี้จับแบบแบบนี้สามสามแถวเนาะเมื่อกี้ก็ลืมไปไม่เป็นไร เราจับแบบนี้เลย อ่าศูนย์สี่แปดค่ะ ศูนย์สี่แปด ศูนย์ ศูนย์สี่เก้า ศูนย์ สี่สามค่ะ แล้วก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์เก้าศูนย์เก้าแปด ศูนย์เก้าเก้า แล้วก็ศูนย์เก้าสามค่ะ อ่าคู่ที่ออกคู่นี้นะคะท่านผู้ชม เมื่อกี้เมจิกมันมองไม่ค่อยเห็นพี่ช้างก็เลยเอาตัวนี้เขียนเลยนะ อ่างวดที่เพิ่งออกไปค่ะท่านผู้ชม งวดที่เพิ่งออกไปก็เป็นตัวนี้แหละค่ะ อ่าเรามาดูงวดที่จะออกกันเลยกันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสูตรแปดเก้านะคะจำไว้นะคะ มาดูงวดนี้นะคะ นี่จะเป็นเอารางวัลที่หนึ่งมาวางค่ะนี่อ่ะเลขท้ายคอหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลักแสนค่ะหลักแสนนี่จะเป็นเลขเลขหน้าคอหนึ่งค่ะนี่เลขท้ายคอสอง ขอไปค่ะ เลขท้ายคอหนึ่งนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นหลักแสนนะคะนี่จะเป็นสองตัวล่างนะคะ หลักหน่วยบนบวกกันหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็เลขสี่เลขสองนะคะ ก็เป็นเจ็ดเป็นเก้าค่ะลงท้ายเลขเก้าแล้วเนาะเอาเก้ามาบวกสามนะคะก็เป็นสิบสองค่ะ โอ้ เป็นแบบนี้นะท่านผู้ชมหลักร้อยไม่รู้ว่าหลักร้อยแต่ไม่ตรงกันนะ ถ้าเราไม่ชอบเราก็ไปเอาตัวที่ชอบเอามาจับคู่ใส่ก็ได้อยู่นะ อ่าเลขห้าค่ะห้าบวกสามเป็นแปดนะคะ แล้วบวก เดี๋ยวบวกสี่ค่ะเป็นสิบสองค่ะ เป็นสิบสองเดี๋ยวพี่ช้างก็ต้องดูดีๆนะคะสิบสอง สิบสองบวกสี่นะคะเดี๋ยวรอแป๊บค่ะ บวกตัวนี้ค่ะ แปดบวกสี่เป็นสิบสองค่ะบวกหนึ่งเป็นสิบสามค่ะท่านผู้ชม เอาเลขสามแล้วก็แปดแบบนี้นะ ท่านใดที่อยากเพิ่มแต้มก็เพิ่มเอาเองก็ได้อยู่นะ แล้วมาดูหลักหน่วยกันค่ะ เลขห้า บวกสี่ค่ะก็เป็นเลขเก้านะคะ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์สี่นะคะ จับคู่กันนะคะ สามเก้า สองสามศูนย์ สองสามศูนย์ สองสาม สี่ค่ะ สามสี่ แล้วก็จะเป็นสอง สองแปด สองแปดเก้า สองแปดศูนย์ สองแปดสี่ จับครบแล้วเนาะตัวนี้จับครบแล้วเนาะ อ่ามาดูอีกตัวหนึ่งนะคะ อ่ะจับตัวนี้ค่ะ เจ็ดสามเก้าค่ะ เจ็ดสามเจ็ดสามศูนย์ค่ะ เจ็ด เจ็ดสามสี่นะคะ แล้วก็มาเจ็ด เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดศูนย์ เจ็ดแปดสี่ค่ะท่านผู้ชม อ่ะถ้าสมมุติว่าเรา จะเอา ตัวเดี๋ยวพี่ช้างดูทีแป๊บนะที่เราต้องเอานะคะ ถ้าสมมติว่าเราต้องเอานะคะตอนนี้ เราก็ต้องคำนวณไปหลายๆสูตรก่อนเอามาเทียบชนกันดูก่อนอย่างเช่นตัวนี้ก็น่าสนใจอยู่นะคะอ่าแล้วก็อ่า เดี๋ยวนะตัวนี้นะคะตัวนี้ก็น่าสนใจนะคะ แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะท่านผู้ชมสามตัวเนาะไอ้สี่ตัวแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นเลขเก้าค่ะท่านผู้ชม นี่นะ ชุดนี้นะชุดนี้เราก็เอาประมาณนี้ก่อนนะแล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะแต่ที่ช้างคิดว่าน่าสงสัยก็มีประมาณสี่คู่นี้นะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกตัวที่เราไม่ได้สงสัยหรือเปล่านะก็พี่ช้างก็ สงสัยประมาณนี้นะท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นก่อนเดี๋ยวยังมีชุด ชุดที่ที่สองที่สามนะคะที่สามตัวบนตรงของเรานะคะอันนี้ก็จะเป็นสูตร เก้าแปดค่ะแคปไว้ก่อนนะท่านผู้ชมชอบก็แคปไว้ก่อนนะคะจะเป็นสูตรนี้นะคะ สูตรนี้ค่ะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาพบกันอีกอีกสูตร อีกสูตรนะคะท่านผู้ชม เรามาเทียบชนกันหลายๆสูตรถึงจะรู้เรื่องนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านทุกคนนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช้างนะคะ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ